มาเรื่องแรกเรื่องแรก เรื่องแรกเราจะเอาเรื่องอะไรเอา สกลนครอ่ะ คนไหนที่อยู่บ้านเรื่องแรกเราจะเอาอะไร เรื่องแรก มีแต่เรื่องให้ขบคิดนะ นะ นะ เอารัฐประหารเหรอ อ่าโอเคนะ รัฐประหาร วันที่ พลตรีจำลองศรีเมือง นั่ง นั่งนะครับ เพื่อที่จะยุติการชุมนุมนะ ผมนอนอยู่ที่บ้าน ตรงจุดนี้ นะ แล้วผมก็สงบสติอารมณ์นะ สงบสติอารมณ์ คือผมเห็นมาตั้งแต่ปีสองแปด ผมเห็นมาตั้งแต่ปีสองแปดนะ หนึ่งในนั้นเป็นญาติผมเองนะนะ หนึ่งในนั้นเป็นญาติผมเองนะ สองห้าสองแปดหนึ่งในนั้นเป็นญาติผมเอง ชื่อ ประพจน์ประพัฒน์ช่างดีจำไว้นะครับนะ นะจำไว้นะ แล้วทีนี้ครั้งสุดท้าย อย่าเพิ่งพูดสวนขึ้นมานะ อย่าเพิ่งพูดขึ้นมา เรื่องจริงเรื่องเท็จ ผมไม่ได้ไป นะ แต่ผม สั่งไก่เกลี่ยก่อนแล้วถ้าไม่ฟังคือเอาไปฆ่าทิ้ง อยู่ที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคาร อย่าชี้นำผมนะ อย่าชี้นำผมนะเวลาผมพูดนะ ผมจะไม่ให้ใครขีดเขียนกะโหลกผมได้นะ นะ ผมจะให้เฉพาะหนังสือ ที่ผมเรียนมานะ นะจำไว้นะครับผม record ไว้ด้วยนะ เวลาเราพูด ต้องมีการ record ไว้เพื่อที่จะ กล้าคิดกล้าทำกล้ารับผิดชอบนะ คุณเชื่อไหมครับ Government Mission จาก นายประยุทธ์จันทร์โอชา อย่าเพิ่งทำอะไรครับ government mission government mission คำคำนี้ผมจำได้ตลอดชีวิต ในหนังสือแล้วก็บทเรียน ผมได้ยินแล้วผมหมั่นไส้ นะ นะ จำไว้นะครับนะ นะ ผมเขียนการบริหารของประเทศไทย คุณอย่าไปพูดต่อนะ เจอหน้าครั้งสุดท้ายนะ สามีคุณนะผมไม่ได้มองหน้านะ จำไว้นะ อย่าเอาเข้ามา เขาเรียกว่าหัวคนละเกรด หัวคนละเกรด นะ จำไว้นะ ผมเขียนหนังสือการบริหารการเมืองหรือของประเทศไทย ถ้ามันบริหารไม่ได้ ไปเอาตัวอย่างของประเทศอื่นมาบริหาร นี่คืออะไรครับ เป็นการคัดลอกการบริหารใช่ไหม เกี่ยวกับการเมืองไทยใช่ไหม นี่คือการเมืองนะ วงเล็บไว้หรือวงกลมไว้การเมือง ใช่ไหมครับต่อไปเศรษฐกิจ ทำยังไง ประชาชนคนไทยถึงจะอยู่ดีกินดี นะเอายาวๆก็ได้นะ เรื่องที่สองแล้วนะเศรษฐกิจนะ เรื่องที่สาม คุณยายเสียชีวิต อันนี้แคบลงมาหน่อยก็คือสกลนคร อยู่ที่กกสำหงตรงจุดนี้ จำไว้นะครับนะ นะผมทำประกันชีวิต สามครั้ง หนึ่งสองสาม ผมต้องจ่ายนะนะ ประกันชีวิตตัวนี้คืออะไร คล้ายๆกันกับ กับอะไรครับ ไม่ได้ใหญ่นะครับ คล้ายๆกันกับ ชาปนกิจศพ กลุ่มสตรี กลุ่มสตรีนะ จำไว้นะครับนะ จำไว้นะถามสามีคุณได้ เจอกันครั้งสุดท้าย ผมไม่ได้ถามด้วยซ้ำไป ไปซื้อโจ๊ก เจอกันผมนั่ง นั่งนิ่งๆนะ เหมือนกับพลตรีจำลองศรีเมืองนะ วกกลับเข้ามาการเมือง การเมืองนะ เข้าใจหรือเปล่านะอย่านะ นะพูดยาวๆได้ ต่อไป เรากลับเข้ามาที่สกลนคร ต่อไปเป็นเรื่องที่เท่าไหร่ เรื่องที่เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเรื่องที่เจ็ด นี่คือโรงพยาบาล เมื่อคืนนี้ พูดค้างไว้ นะ ชวนเพื่อน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะ เข้ามาอยู่โรงพยาบาลนี้ นะเพื่อที่จะรักษาคนสกลนครนะ นะ การตรวจวัด เหมือนกันกับ นักเตะ อย่าไปใส่ PlayStation นะนักเตะทีมชาติ ต่างๆเห็นไหมครับนี่คือความเจริญอะไร ความเจริญอะไร บางคนบอกว่าเป็นความเจริญทางด้านวัตถุไม่ใช่ นี่คือความเจริญก้าวหน้า ทางวิทยาการแพทย์ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับจำไว้นะ จำไว้นะ เมื่อเป็นเช่นนี้ รถ ที่จอดเรียงราย อยู่เส้นนี้ถนนประชาอุทิศ กี่คัน คุณเคยนับไหม อะขอขึ้นมาอัตโนมัติตามแผ่นป้ายทะเบียนที่ไปจดเห็นไหมครับ เกือบหนึ่งร้อยคัน นี่คืออะไร นี่คือปัญหา เมื่อมีโรงพยาบาลตรงจุดนี้ขึ้นมา รถ <coughs> ที่เข้ามา เริ่มแรกผมมองว่ามันก็ใหญ่ นะแต่ทีนี้ ถ้าให้คิดไปนานๆผมกล้ารับผิดชอบนะ นี่คือคำพูดผมนะ ผมเป็นคนเขียนแบบกับเพื่อนผมอยู่ที่สหรัฐอเมริกา จำไว้นะครับนะ ไม่ต้องถามว่าเขาเป็นใคร จำไว้นะ จำไว้นะครับนะ ผมกล้ารับผิดชอบได้ว่า ผมคิดหรือคาดคะเนผิด นี่คือรถประมาณหนึ่งร้อยคัน จอดอยู่ถนนประชาอุทิศ ถ้ามีคนมาใช้โรงพยาบาลตรงนี้ กำลังก่อสร้างอยู่ตรงจุดนี้ มันจะพอไหวไหมเห็นไหมครับ เห็นไหม อย่าไปเอามันเข้ามา เข้าใจไหม จำไว้นะครับนะนี่คืออะไร พวกคุณกล้ารับผิดชอบไหม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ พวกคุณกล้ารับผิดชอบไหม ในเมื่อเราคิด แล้วมันผิด เห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหม ถ้ารถเข้ามารถพนักงาน รถแพทย์ เข้ามาปุ๊บ แล้วถ้ารถญาติ เข้ามาดูคนป่วย เราจะทำกันยังไงอ่ะ นี่คืออะไร เราคิดผิดแล้วใช่ไหม ใช่ไหมกล้ารับผิดชอบไหม คุณกล้ารับผิดชอบไหม การที่คุณเขียนโครงการอะไรขึ้นมาฮะ ฮะอย่านะ อยากเจอหน้าผมไหม เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อบุหรี่นะ ผมจะพูดแค่นี้ก่อนนะ นะเดี๋ยวผมจะลงแล้ว ลง YouTube ให้พวกคุณดูนะ นะ เรื่องแรกเราจะเอาเรื่องอะไรอ่ะ สกลนครอ่ะ คนไหนที่อยู่บ้านเรื่องแรกเราจะเอาอะไร เรื่องแรก มีแต่เรื่องให้ขบคิดนะ นะ นะ เอารัฐประหารเหรอ อ่าโอเคนะ รัฐประหาร วันที่ พลตรีจำลองศรีเมือง นั่ง นั่งนะครับ เพื่อที่จะยุติการชุมนุมนะ ผมนอนอยู่ที่บ้าน ตรงจุดนี้ นะ แล้วผมก็สงบสติอารมณ์นะ สงบสติอารมณ์ คือผมเห็นมาตั้งแต่ปีสองแปด ผมเห็นมาตั้งแต่ปีสองแปดนะ หนึ่งในนั้นเป็นญาติผมเองนะนะ
โอ้
หนึ่งในนั้นเป็นญาติผมเองนะ
แล้วเอาตัวนี้ใส่ ผู้ใด
สองห้าสองแปดหนึ่งในนั้นเป็นญาติผมเอง
หมาหมอใดมา เราว่าเอียนนี่เฮ้ย
ชื่อ ประพจน์ประพัฒน์ช่างดี
บ่เป็นหยังกัน เอาตัวนี้ตัวนี้
จำไว้นะครับนะ
แล้วพอลง YouTube ตัวนี้
นะ
ก่อนที่สาม
จำไว้นะ
ที่ช็อตช็อต
แล้วทีนี้ครั้งสุดท้าย อย่าเพิ่งพูดสวนขึ้นมานะ อย่าเพิ่งพูดขึ้นมา เรื่องจริงเรื่องเท็จ ผมไม่ได้ไป นะ แต่ ผม สั่งไก่เกลี่ยก่อนแล้วถ้าไม่ฟังคือเอาไปฆ่าทิ้ง อยู่ที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคาร อย่าชี้นำผมนะ อย่าชี้นำผมนะเวลาผมพูดนะ ผมจะไม่ให้ใครขีดเขียนกะโหลกผมได้นะ นะ ผมจะให้เฉพาะหนังสือ ที่ผมเรียนมานะ นะจำไว้นะครับผม record ไว้ด้วยนะ เวลาเราพูด ต้องมีการ record ไว้เพื่อที่จะ กล้าคิดกล้าทำกล้ารับผิดชอบนะ คุณเชื่อไหมครับ Government Mission จาก นายประยุทธ์จันทร์โอชา อย่าเพิ่งทำอะไรครับ Government Mission Government Mission คำคำนี้ผมจำได้ตลอดชีวิต ในหนังสือแล้วก็บทเรียน ผมได้ยินแล้วผมหมั่นไส้ นะ นะ จำไว้นะครับนะ นะ ผมเขียนการบริหารของประเทศไทย คุณอย่าไปพูดต่อนะ เจอหน้าครั้งสุดท้ายนะ สามีคุณนะผมไม่ได้มองหน้านะ จำไว้นะ อย่าเอาเข้ามา เขาเรียกว่าหัวคนละเกรด หัวคนละเกรด นะ จำไว้นะ ผมเขียนหนังสือการบริหารการเมืองหรือของประเทศไทย ถ้ามันบริหารไม่ได้ ไปเอาตัวอย่างของประเทศอื่นมาบริหาร นี่คืออะไรครับ เป็นการคัดลอกการบริหารใช่ไหม เกี่ยวกับการเมืองไทยใช่ไหม นี่คือการเมืองนะ วงเล็บไว้หรือวงกลมไว้การเมือง ใช่ไหมครับต่อไปเศรษฐกิจ ทำยังไง ประชาชนคนไทยถึงจะอยู่ดีกินดีนะเอายาวๆก็ได้นะ เรื่องที่สองแล้วนะเศรษฐกิจนะ เรื่องที่สาม คุณยายเสียชีวิต อันนี้แคบลงมาหน่อยก็คือสกลนคร อยู่ที่กกสำหงตรงจุดนี้ จำไว้นะครับนะ นะผมทำประกันชีวิต สามครั้ง หนึ่งสองสาม ผมต้องจ่ายนะนะ ประกันชีวิตตัวนี้คืออะไร คล้ายๆกันกับ กับอะไรครับ ไม่ได้ใหญ่นะครับ คล้ายๆกันกับ ชาปนกิจศพ กลุ่มสตรี กลุ่มสตรีนะ จำไว้นะครับนะ จำไว้นะถามสามีคุณได้ เจอกันครั้งสุดท้าย ผมไม่ได้ถามด้วยซ้ำไป ไปซื้อโจ๊ก เจอกันผมนั่ง นั่งนิ่งๆนะ เหมือนกับพลตรีจำลองศรีเมืองนะ วกกลับเข้ามาการเมือง การเมืองนะ เข้าใจหรือเปล่านะอย่านะ นะพูดยาวๆได้ ต่อไป เรากลับเข้ามาที่สกลนคร ต่อไปเป็นเรื่องที่เท่าไหร่ เรื่องที่เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเรื่องที่เจ็ด นี่คือโรงพยาบาล เมื่อคืนนี้ พูดค้างไว้ นะ ชวนเพื่อน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะ เข้ามาอยู่โรงพยาบาลนี้ นะเพื่อที่จะรักษาคนสกลนครนะ นะ การตรวจวัด เหมือนกันกับ นักเตะ อย่าไปใส่ PlayStation นะนักเตะทีมชาติ ต่างๆเห็นไหมครับนี่คือความเจริญอะไร ความเจริญอะไร บางคนบอกว่าเป็นความเจริญทางด้านวัตถุไม่ใช่ นี่คือความเจริญก้าวหน้า ทางวิทยาการแพทย์ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับจำไว้นะ จำไว้นะ เมื่อเป็นเช่นนี้ รถ ที่จอดเรียงราย อยู่เส้นนี้ถนนประชาอุทิศ กี่คัน คุณเคยนับไหม ฮะขอขึ้นมาอัตโนมัติตามแผ่นป้ายทะเบียนที่ไปจด ไหมครับ เกือบหนึ่งร้อยคัน นี่คืออะไร นี่คือปัญหา เมื่อมีโรงพยาบาลตรงจุดนี้ขึ้นมา รถ ที่เข้ามา เริ่มแรกผมมองว่ามันก็ใหญ่ นะแต่ทีนี้ ถ้าให้คิดไปนานๆผมกล้ารับผิดชอบนะ นี่คือคำพูดผมนะ ผมเป็นคนเขียนแบบ กับเพื่อนผมอยู่ที่สหรัฐอเมริกา จำไว้นะครับนะ ไม่ต้องถามว่าเขาเป็นใคร จำไว้นะ จำไว้นะครับนะ ผมกล้ารับผิดชอบได้ว่า ผมคิดหรือคาดคะเนผิด นี่คือรถประมาณหนึ่งร้อยคัน จอดอยู่ถนนประชาอุทิศ ถ้ามีคนมาใช้โรงพยาบาลตรงนี้ กำลังก่อสร้างอยู่ตรงจุดนี้ มันจะพอไหวไหมเห็นไหมครับ เห็นไหม อย่าไปเอามันเข้ามา เข้าใจไหม จำไว้นะครับนะ นี่คืออะไร พวกคุณกล้ารับผิดชอบไหม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ พวกคุณกล้ารับผิดชอบไหม ในเมื่อเราคิด แล้วมันผิด เห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหม ถ้ารถเข้ามารถพนักงาน รถแพทย์ เข้ามาปุ๊บ แล้วถ้ารถญาติ เข้ามาดูคนป่วย เราจะทำกันยังไงอ่ะ นี่คืออะไร เราคิดผิดแล้วใช่ไหม ใช่ไหมกล้ารับผิดชอบไหม คุณกล้ารับผิดชอบไหม การที่คุณเขียนโครงการอะไรขึ้นมาฮะ ฮะอย่านะ อยากเจอหน้าผมไหม เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อบุหรี่นะผมจะพูดแค่นี้ก่อนนะ นะเดี๋ยวผมจะลงแล้ว คุณดูนะ นะ
แล้วเอาแผนสองขึ้นมา แผนสองที่จอดรถ แผนสองที่จอดรถนะ บังคับเลยครับแผนสองที่จอดรถ